รู้ว่าบาปแต่คงต้องขอลอง สองโจรยกมือไหว้เจ้าแม่ ก่อนเดินตระเวนลักของวัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 17 นาฬิกาได้รับการเปิดเผยจากพระครูสมุยงยุทธเขมมทโร อายุ 84 ปี เจ้าอาวาสวัดหนองใหญ่ ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พร้อมพระลูกวัดว่า เมื่อช่วงดึกของวานนี้ มีคนร้าย2คนเข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในวัด พร้อมนำกล้องวงจรปิดออกมาแสดงเพื่อเป็นหลักฐาน ทั้งนี้กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายทั้งสองไว้ได้อย่างชัดเจน เป็นผู้ชายทั้งคู่ แต่งตัวดี เข้ามาทางด้านหน้าวัด แล้วเดินหาจุดที่มีทรัพย์สินตามตู้บริจาค คนร้ายได้ยกมือไหว้ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ก่อนจะพยายามโจรกรรมตู้บริจาค แต่ไม่ได้ไป ซึ่งคนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุในช่วงเวลาเคอร์ฟิวอีกเช่นเคย